สวัสดีครับ ต้อนรับกลับมาสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับมุมมองของ HR ในองค์กรของเราเนี่ยว่าเราเองเราเป็น HR แบบไหนในบริษัทของเรา พอเนื่องจากมันมีที่มานะฮะตอนนี้คือเราทางผมเองเนี่ยได้รับข้อสงสัยเยอะทีเดียวจากทางท่านผู้ฟังรวมถึงลูกค้าเนี่ยนะฮะว่าเราพูดถึงคำว่า HRBP กันในหลายองค์กรเนี่ยจนเกิดคำถามจากผู้บริหารขององค์กรแล้วก็พนักงานในองค์กรว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายบุคคลหรือฝ่าย HR ของเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าตั้ง HRBP HR Strategy มาเป็นแค่เพียงจากก้อนเป็นแค่เพียงสับแสงที่มันฟังดูสวยหรูแต่เขาจริงๆแล้ว HR เข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนผลักดันให้องค์กรประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนพอได้ยินประเด็นเหล่านี้สิ่งที่มันแวบขึ้นมาในระบบความคิดคือเราคงต้องมาดูว่า HR ในบริษัทของเราเนี่ยมันอยู่ใน stage ไหนคืออยู่ในช่วงไหนกันแน่โดยทั่วไปจะแยกออกมาเป็น4ช่วงหลักๆนะฮะช่วง HR ในช่วงแรกก็คือฝ่ายบุคคลหรือฝ่าย HR ที่ทำงานทางด้านเอกสารแต่เพียงอย่างเดียวเคสนี้จะเกิดขึ้นในยุคแรกๆของการมี HR ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยนะฮะขึ้นมาในบริษัทโดยที่บางองค์กรยังไม่รู้เลยนะฮะว่า HR ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำอะไรแต่เห็นคนอื่นเขามีเราก็น่าจะมีบ้างคล้ายๆกับว่ามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับพนักงานช่วยเก็บเอกสารเก็บประวัติการทำงานต่างๆเป็นงานแอดมินซะส่วนใหญ่ถ้า HR ของบริษัทเรายังอยู่ใน stage ที่เรียกว่าเป็น Admin Document ทำงานเอกสารอย่างเดียวเนี่ยตรงนี้คงจะไกลมากกับคำว่า Business Partner อันนี้เราต้องพัฒนา HR กันอีกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับกับ stage ถัดมาในช่วงถัดมาที่ HR เริ่มเป็น HR จริงๆในระยะเริ่มต้นละ HR ในองค์กรกลุ่มนี้จะเป็น HR ที่เริ่มต้นแนวทางในการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เป็นระบบมากขึ้นมองเห็นความสำคัญของบุคลากรมากขึ้นเริ่มที่จะมีการสรรหาคัดเลือกผู้จัดการฝ่าย HR มือดีๆเข้ามาร่วมงานโดยมอบหมายให้เขาเนี่ยเป็นคนวางระบบ HR ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของระบบระเบียบข้อบังคับให้มันเป็นสากลมากขึ้นเรื่องของการสรรหาคัดเลือกคนเริ่มมีระบบเริ่มมีแผนงานมากขึ้นการดูเรื่องของระบบค่าจ้างค่าตอบแทนระบบประเมินผลงานส่วนใหญ่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราจะไปแตะในมุมของ HRM เป็นหลักคือวางฐานวาง Infrastructure ของระบบ HR ในบริษัทให้มันมั่นคงนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อยอดไป HRD เราเริ่มต้นก่อนหลังจากนั้นพอระยะเริ่มต้นเริ่มผ่านเรื่อง Infrastructure ไปแล้วเนี่ยองค์กรก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับ HRD ละคือเริ่มที่จะมีการพัฒนา คนมากขึ้น เริ่มที่จะเอาเรื่อง strategic เข้ามาว่าจะมีความเกี่ยวข้องยังไง แต่อาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ แค่เริ่มตอบโจทย์หน่วยงานต่างๆ ในองค์กรเราได้มากขึ้นว่า ถ้าจะทำให้ผลงานเขาบรรลุเป้าจริงๆ HR ต้องช่วยเรื่องอะไร ต้องหาคนแบบไหน ต้องพัฒนาคนในเรื่องอะไร ถ้าอนาคตองค์กรจะเติบใหญ่ไปอีกประมาณเท่านี้ คนของเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไร อันนี้จะเริ่มทำหน้าที่ของ HR จริงๆละ แทนที่จะดูแค่เพียงเอกสารนะครับ ส่วนสุดท้ายที่พัฒนาต่อมาได้ก็คือเรื่องของ strategic partner ตัวจริงละค่ะเนี่ย HR จะต้องเริ่มเข้าไปนั่งอยู่ในกรรมการบริษัท เริ่มเข้าไปมีส่วนในการรับรู้รับฟังกลยุทธ์ต่างๆขององค์กรมากขึ้น รวมทั้งให้ความเห็นเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกลยุทธ์ขององค์กรเข้าสู่กลยุทธ์ทางด้านบริหารทรัพยากรบุคคลมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะไปด้วยกันนะฮะ HR จะเริ่มได้รับบทบาทสำคัญมากขึ้นในการขับเคลื่อนเรื่องของคน อันนี้คือ stage สุดท้าย ซึ่งถ้าองค์กรของเราอยู่ใน stage สุดท้ายที่เป็น strategic partner จริงๆ ในที่ผมกล่าวไปเนี่ย เราจะมีส่วนสำคัญมากนะฮะในการที่จะผลักดันให้บริษัทหรือองค์กรของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้จริงๆนะฮะเมื่อเทียบกับ HR ใน stage แรกที่ดูแลเฉพาะงานเอกสารและงานแอดมิน ดังนั้นคำตอบนี้มันชัดเจนว่า HR ขององค์กรเราจะเป็นตัวจริงในการที่จะผลักดันให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ไม่ได้ มันอยู่ที่งาน HR ขององค์กรเราด้วยส่วนหนึ่งว่าเราดีไซน์หรือเรามอบหมาย หรือเรามีการพัฒนาระบบงานของเราไปในทิศทางไหน ถูกไหมฮะ ดังนั้นคำถามนี้มันก็เลยตอบได้ง่ายขึ้นว่าท่านเองจะต้องไปนั่งประเมินดูครับว่า HR ของบริษัทเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงอายุตรงไหนกันแน่ เป็นช่วงเริ่มต้น เป็นช่วงเติบโต หรือเป็นช่วงที่เข้ามาเป็น strategic partner จริงๆนะฮะ ในลักษณะที่เราพูดไปเนี่ยฮะ ถ้าสมมุติว่าผู้บริหารทุกคนเริ่มที่จะมองว่า HR มีส่วนผลักดันจริงๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องเข้ามาร่วมเยอะนะครับ คือ HR เองเป็นหน่วยงานที่ไม่ใช่หน่วยงานที่ทำงานสำเร็จด้วยหน่วยงานของตัว HR เอง แต่ความสำเร็จของ HR ส่วนหนึ่งมันจะต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานข้างเคียงในองค์กร แทบจะทุกหน่วยงานเลย เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เข้ามาทำงานจริงๆ แล้วไม่ได้อยู่ภายใต้ HR ทั้งหมด แต่จะไปอยู่ภายใต้ผู้จัดการแต่ละฝ่าย เพราะฉะนั้นนโยบาย HR ที่เริ่มต้นผลักดันลงไปเนี่ยก็ต้องอาศัยผู้จัดการแต่ละฝ่าย อาศัยหัวหน้างานในการขับเคลื่อนระบบต่างๆที่ HR ทำไว้ เพราะฉะนั้นการที่องค์กรจะไปสู่เป้าหมายได้จริงๆ HR ไม่ใช่ฝ่ายเดียว จะต้องมีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ที่เขาต้องดูแลคนด้วย คือไม่ใช่ HR จะดูแลเรื่องพนักงาน ไม่ว่าจะลงโทษจะดูอะไรต่างๆ เกี่ยวกับพนักงานก็โยนมาให้ HR ทั้งหมด ถ้าเราอยู่ใน stage ที่เป็น strategic partner จริงๆ ท่านผู้ฟังจะรับรู้ได้ทันทีว่า เราจะมีเรื่องของ HR for non HR HR for line manager เข้ามาเสริมทับตรงนี้เยอะมาก เพราะว่าหลังๆเนี่ยถ้าองค์กรขนาดใหญ่มันจะเหลือแค่ HR ในเชิง strategy มากกว่า ส่วนเรื่องของ admin ก็จะให้ระบบทำให้ AI เป็นคนทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นคนจัดสรรระบบต่างๆ โดยที่คนใช้งานก็คือ Line Manager แล้วก็ตัวพนักงานเองนี่แหละ ที่จะเป็นคน follow แล้วก็ทำตาม System โดยที่ HR ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Strategic HR ที่คอยวางแผนขับเคลื่อนธุรกิจมากกว่า ดังนั้นพอเราเข้าสู่ Strategic HR จริงๆเนี่ยจุดแรกเลยที่คงต้องปรับเปลี่ยนในแง่ของแผนกลยุทธ์ก็คือต้องมีแผนกำลังคนทั้งระยะสั้นระยะยาวที่จะต้องกำหนดร่วมกันไปกับแผนธุรกิจด้วยเช่นกัน ว่าอนาคตของเราอีก 2 ปี 3 ปี 4 ปีหรือ 5 ปีข้างหน้า เราจะไปไหนคนของเราต้องเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ต้องมีแผนในการหาคนนะครับว่าในช่วงปีนี้ปีหน้าเราต้องการคนแบบไหนคือไม่ใช่สักแต่ว่าหา แต่เราต้องมีแผนที่กำหนดเรื่องสเปคชัดเจน อนาคตจะไปสู่อนาคตแบบไหน คนแบบไหนที่เราต้องการจริงๆ คนแบบนั้นเราไม่เคยมีใช่ไหม ถ้าไม่มีเราต้องไปหาจากไหน แล้วไปหาเนี่ยต้องมีวิธีการในการคัดเลือกยังไงให้เหมาะกับเรา อันนี้ก็ต้องเป็น strategic ที่ตามมานะครับ พอหามาได้ก็ต้องมาวางแผนพัฒนาเขาอีก ว่าเราต้องการพัฒนาเขา groom เขาไปในทางไหน growth ของเขาที่จะเติบโตในองค์กร จะต้องมีทักษะหรือมีพฤติกรรมในรูปแบบไหนที่สอดคล้องกับ culture ของเรา แล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของบริหารค่าตอบแทนสวัสดิการ ซึ่งในยุคนี้มันก็เลี่ยงไม่ได้ว่าที่เราบอกว่าเงินเดือนไม่สำคัญคงไม่ใช่แล้วนะฮะ เงินเดือนสวัสดิการก็ถือเป็นปัจจัยหลักอันหนึ่งที่ทำหน้าที่ของมันในการที่จะดึงดูดเก็บรักษาจูงใจพนักงานเก่งๆเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นถ้าอนาคตรูปแบบของคนเปลี่ยน คุณสมบัติของคนเปลี่ยน อาชีพของคนที่เราต้องการมันเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งเจเนอเรชันที่เปลี่ยนไป มันย่อมจะมีผลกับวิธีหรือระบบในการบริหารค่าตอบแทนและสวัสดิการของเรา ดังนั้นองค์กรที่เป็น strategic จริงๆ ก็คงต้องพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้ว่าเราต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างค่าจ้าง โครงสร้างเงินเดือน โครงสร้างสวัสดิการของเรามากน้อยแค่ไหน ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นว่าเราก็จ่ายไปตามระบบ ซึ่งมันอาจจะไม่สอดคล้องกับความต้องการของพนักงานในยุคอนาคตเลยก็ได้ นี่คือ 4 แผนหลักๆที่เป็นแผนกลยุทธ์ทางด้าน HR ที่เราควรจะต้องมีเอาไว้นะครับนั้นในประเด็นวันนี้ก็น่าจะพอตอบโจทย์ได้ว่า HR ของเราเป็น strategic partner มากน้อยแค่ไหนก็ลองไปดู stage นะฮะ ถ้าเราเป็น strategic partner แล้ว 4 แผนหลักๆที่จะต้องมีคือแผนอะไรบ้าง เมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะเรียบร้อยนะครับมันก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ